ไปดู <laughs> บ้านผีสิงกันก่อนที่จะกลับ เด็กๆอยากไปดูบ้านผีสิง เพราะที่นี่มีบ้านผีสิงให้ดูด้วยนะครับเพื่อน แล้วก็ อะไรนะครับถ้ำลับแลนะมีหลายโซนเลย ไปเมืองลับแลนะครับนี่เมืองลับแล ทางไปเมืองลับแล เข้าไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูหลายรอบแล้วนะเพื่อนเด็กๆก็อยากดูทุกรอบเลย โอ้เปียก <laughs> มือตื้อๆเลยอ้าวเดี๋ยวโดนกล้องลงหลอน ดูน้องด้วยเอ้ยน้ำฟ้า อะไรเนี่ยน้ำฟ้า โอ้มือตื้อๆเลย นี่ห้องแรก ห้องแรกมีอะไร อืม โอ้ นี่ไง โอ้ย โอ้ย นี่ เออ
ไม่เหมือน
อ้าวไป ใครว่าเปียก ลงนี่กล้องหล่น เออนี่
นี่
โอ้ไอตัวเขย่ากรงไปไหนละ
เขย่าอยู่นะ
อืมเขย่ากรงอยู่ไหน ต้องเอาไฟฉายส่องนะครับเพื่อนไม่งั้นมองไม่เห็นนะมันมืด อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะเออ เอออันนี้อะไร
ผีขยับหรือเปล่าเว้ยเว้ยเว้ย
โอ้ไม่ขยับเขาไม่ได้เปิดไฟแสดงว่า ปกติมันจะขยับนะ อืม อืม โอ้นี่ถ้าเราไม่เอาไฟฉายมามืดมองไม่เห็น อุ้ยอยู่บนนู่น
ระวัง
โอ้ระวังคน เออโอ้ยไฟติดแล้ว อันนี้อะไรอ่านี่ไฟสว่าง เฮ้ยอันนี้คืออะไร
สวัสดี
โอ้ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยตกใจเลยนี่ยุง บน มันไม่เขย่าเลยโอ้ยอันนี้ทำไมมืดจังเลย โอ้ยอันนี้ทำไมมืดจังเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เอาไปเดินเดิน
ไปเลย
ไม่ต้องเดินไปทางนี้ลูกทางนู้นกลับไปไม่ได้ อ้าวแล้วมาเบียดแล้วลูกจะเดินยังไงเรา
ให้ลุงนำหน้าเลย
โอ้โหแล้วเบียด แล้วทางก็แคบ หน้าเขาถึงบอกให้เดินกันแค่สามสี่คน อุ้
เออ
ยอุ้
เอ้ย
ย เฮ้ยอันนี้อะไรกะโหลก โอ้ยหมดหรือยัง
ทางสีเขียวด้วย
โอ้มืดตื้อๆเลยครับเพื่อน เฮ้ย ไปขยับกรงไปทางไหน
ทางไหน
ทางไหนอ้าวทางตันโอ้ยระวังลื่นนะนะ อันนี้ถ้ำค้างคาวไงนี่มี มีสไปเดอร์แมนด้วยระวังลื่นกันด้วย
โอ้ยทางออกเลย
อืมโอ้ยทางออกมีอะไร ทางออกมีแดกคูล่า อุ้ยผีจีน เอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เขย่าโต๊ะด้วย เขย่าโต๊ะด้วย เอาเอไปไหนเอ
นี่เขย่าตรงนี้
เออ อุ้ย อุ้ยนี่ไงเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเขย่ากงอยู่ข้างหลังนู่น โอ้ย อุ้ยเอายังไม่สุดอีกเหรอ โอ้ย เอ้ย อุ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้ที่
เป็นห้องเลยเนาะ
ไอ้นี้อะไรนะ มันชื่อตัวอะไรลุงลืมแล้ว โอ้ไอ้นี่อะไรผีกระสือนี่ผีไทย ผีกระสือผีไทยอ๋อ อุ้ย
ทำไมผีมันไม่ออกมาล่ากันเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยทำไมตรงนี้มืดจังเลยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ประตูอะไรทำไมมืดจังเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าวถึงทางออกแล้ว อ่ะให้ไบร์ทไปคนเดียวพิสูจน์ความกล้า <laughs> เฮ้ยสนุกไหม
นี่
อันนั้นบ้านบอล
เอาไปเลยไปเล่น
บ้านบอลไม่ได้เปิดลูก บ้านบอลวันนี้พี่เขาปิดนี่วันนี้ไม่ได้เล่น อะไรนะ
อยากลงไปจุ่ม
มันต้องใส่รองเท้าเห็นไหมเขาไม่ได้ทำความสะอาดไป ไปเดินนี่มา เดินดูวิวกันอีกครับเพื่อนๆ มาที่เดียวเที่ยวคุ้มค่า แก๊งเด็กโอ้โห <laughs> แก๊งเด็กเล็ก พี่โลอยู่ไหนไม่รู้ครับ อืมโอ้มี อะไรเนี่ยครับ อืมชิงช้าให้เด็กๆเล่น บรรยากาศรอบ โซนถ่ายรูปครับเพื่อนๆ หน้าข้างหน้าเราเป็นซุ้มอาหาร สำหรับขายอาหาร นู่นไงเขาไปนั่งคาเฟ่กัน นี่ไงลูกไปตามไปหน่อย อันนั้นแก้วใคร โอ้นี่โซนใหม่นะครับ เหมือนในบ้าน นี่ก็ถ่ายรูปเล่นกัน บรรยากาศสวยมาก เอ้ย นี่ mountain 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 วิวเหมือนดอยช้างเลยไหม กลับเพื่อเด้อสวนผึ้ง เอ้ยนี่ฝรั่งป้าไม่พามาเที่ยว
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will Never retreat. The stars above shine down on our love that's known. The stars above shine down on our love.